บัดนี้ ก่อนสิไกลกันนี้กะบอบมีน้อยอย่างแล้ว สิแถมพล น้อสอนทรง พ่อแม่เอ้ยอันนี้ส่งเด้อส่วนนี้ให้ไปสี ว่าสองทาง นะให้แก่ดวง วิญญาณพ่อถาวรวงพ้อยผู้เพิ่นตายไปแล้ว ว่ามาเด้อ มาเอาบุญน้อไป จ้า ยังขึ้นเบืองถึงสวรรค์ละเอาไปฝันนรกให้บุญเพ ธาตุลาย มา พอทาบอนเลยมาเอาบุญน้อไปจาง โยมพี่บานท่านพูดใหญ่จ้างให้เพิ่นพาไป เมืองวิมานผ่านป่าไปคอยท่าอยู่สักวัน ว่ามาเด้อ
มาเด้อพ่อถาวรเด้อมาหาเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกและหลานเจ้าได้เฮ็ดให้ทำให้ในมื้อนี้วันนี้เด้อพ่อเด้อแม่นเจ้าอยู่ฟากน้ำให้เจ้าขี่เรือมาแม่นเจ้าอยู่ทงนาให้เจ้าขี่ม้าพายมาหับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเด้อพ่อถาวรเด้อ
ว่ามาเด้อให้เจ้าขี้สร้างมา มา รับเอากองบุญ มาเอาไปเปลี่ยนทุนทรงนุนไปเมือง ฟ้า พอถ้าบอนเอ้ยแต่เจ้าตายโน หายนา กายาเจ้าไฟ ได้เผาอย่างจุดจี พอถาวรเอ้ยเหลือตั้งแต่อัฐิมีแต่หูปทายเจ้า พอให้มวนลูกเต่าเมีย เจ้าได้นั่งเงีย พอถาวรเอ้ยบัดบ้านละเพิ่นไปให้ก็ยังหู ตาวมา นะบัดบ้านเพิ่นไปนะ เพิ
อย่าท่านฝ่าลูกเด้อแม่เด้ออย่าท่านฝ่าลูกนั่งก่อน
่นก็ยังโน
บัดเพื่อนบอกให้ผาดจังค่อยลุกมาผาดเด้อ
ตาว คง บัดยามพอตายไปแล้ว เจ้าสิอยู่ จังได้เด้
มาเด้อพ่อถาวรเด้อมาหับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกและหลานเจ้าได้เฮ็ดให้ทำให้ในมื้อนี้วันนี้เด้อพ่อเด้อ
พอถาวรเอ้ยข้ามาแรงลงกะคง มีดลูกคิดเห็นบ่มี แล้ว แม่นพอไป นอใส่แล้วบ่เห็นแววบ่เห็นไงพอถาวรเอ้ยสร้างมาป่าเมีย พร้อมลูกเจ้าไว้ให้ไทยบ้านเพิ่นนั่งมอง หน้าพอถาวรเอ้ยในมือนี่พี่น้องเพิ่นได้แต่งภาพเว้น นา เค้นพาส่งได้ย่อมา เชิญเอาดวงวิญญาณ เจ้า ว่ามาเด้อให้เจ้ามา นอกินข้าว กับลูกสาวกับเมีย เจ้า ให้อิ่ม อิ
มาเด้อพ่อเด้อมากินข้าวกับปิ้งปลาบึกโตทอข้อมามากินข้าวกับปิ้งปลาปากโตทอหัวเฮือนมาหับเอาผ้าเวียนมากินข้าวหวมผ้ามากินปลาหวมตอนที่ลูกและเมียเจ้าได้แต่งให้ทำให้ในมื้อนี้วันนี้เด้อพ่อเด
พ้อถ้าบอนเอ้ยขันแม่นกินอิ่มแล้วโตเจ้าอย่าด่วนเมืองนา
อ
โอ้ ความตายไม่น่าเลยจะเข็นขา อยู่กันมาหลายสิบปีมีสุขสันต์ มา จุราชมาพรากทาน ไปจากกัน โอ้ วันวานยังหวานอยู่คู่เชยโช โอ้ลมจ้าช่วยพัดพาข่าวนี้เธอ จงบังเกิดแก่พ่อถาวรวงโพยที่ห่วงหา บอกลูกเมียคิดถึงพ่อ ทุกเวลาหยาดน้ำตา คนอยู่หลัง ยังอา วร พอทาวรเอ้ยขันเจ้าอยู่ภาคเพื่อนขอให้อวยขึ้นกาบอย่าได้ไปไล่หลับดอกที่บุญอยู่ทางนี้ทอละนี้อยู่ทางใต้ไขประตูเปิดปองทรงเอาดวงวิญญาณนะพอถาวรวงพ้อยคอยนี่แล้วให้เล่าเฝ้าว่าเต้ามานะ ขันเดือนมืดให้เจ้าขี่มาซ้ำว่ามาเด้อขันเดือนดำให้พ่อขี่มาพายกายน้ำโน้นมาไว้ เอ บไว้ พอถาวรเนยขันเจ้ามา แต่ทิศใต้ยาคาพื้นดอกแผ่นดินเนื้อมือนี้ญาติพี่น้องถ้าวินห่วงอาวรหาม พอถาวรเนยญาติกาวงบ้านกะเล่าขานเพียงพร้อม ว่ามาเด้อมาน้ำเสียงของคองงานฉลองของตีทรงของตีดังมงมงหากได้เงียนเด้อแล้วนั้น วิญญาณเจ้าไอ้เต้ามา นา สาธุสาธุสาธุเดิมนา เอามาบัดนี้ขอเบ้าบอนอาวสาน แม่ประเสริฐเอ้ยเอิ้นทรงดวงวิญญาณ เทศทรงดวงวิญญาณพ่อถาวรวงโพยผู้เพิ่นตายไปแล้วไปสวรรค์สาเด้อ
ไปเด้อพ่อถาวรเด้อครับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกและหลานได้เฮ็ดให้ทำให้แล้วก็ขึ้นเมื่อสู่เมืองฟ้าทาสวรรค์ไปบ่อนเขาบ่ได้หาไปบ่อนป่าบ่ได้ซื้อให้เจ้ามีความสุขหลายๆให้เขาฮอดเขาถึงพระนิพพานพุ่นเด้อพ่อเด้อ
ไปสวรรค์สาเด้อโตจากนี้ คงเหลือแต่ความหลังโน พอโน ความดียังอยู่ในใจ เสียบ่ลืมลง ได้ พอตายไปกะคงไก่แต่เพียงร่างคำสั่งสอนลูกจำจือพอถาวรเลยถือว่าผมเด้อเทพป่ามาเอาเจ้าว่าตาวคืนนะบอนเคยยืนมองเคยเบา ละเฮือนบอนเจ้าเคยนอนสิเหลือไว้ ในหัวใจ คันแม่นคิดฮอดเจ้ากะสิเบิ่งหูบ ให้วิญญาณพอสบายถึงสวรรค์สัน ฟ้าวิมานกว้างอย่าห่วงหยัง ลูกหลานพอทาวรเอ้ย นะหยาบเข้ามาไกลไกล หยาบเข้ามา นอไกล ไกล พอเสียสั่ง อามาลา เทิงบุตรีโนบุตตาพอลาเด้อคำ เออ ให้การละเพียนตุมือลูกพ่อ สู่สู่คนศาสตร์นี้บุญ พ่อบ่ลายเลยมาตายได้ตาวขึ้นสวรรค์ฟ้า เมียคอยเอ้ยแม่ประเสริฐนางสาวณัฐมนนางสาวธิดาลาดลูกเคยพ่อเอ้ยถ้าหากมี นอสา นา พอสิกาบคืนมา เอิ้นหา ลูกเมียว น ว ศาสตร์นี่เด้อพอไปก่อนอย่าอาวรณ์น้ำพอเด้อ พ่อขอให้ลูกเจริญ ถูกคนเด้อ เด้อ พอลา เด้อ